มาลองทำข้อสอบกันดูนะคะ ข้อนี้ในช่องสีฟ้าครูหนุนลงไว้ให้นะคะ มีหลายคนทำผิดเลยอะน่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะสับสนความหมายบางอย่างใช่ไหมคะ ใครยังไม่ได้ทำนะคะ หยุดวิดีโอเอาไว้ก่อน แล้วก็ลองอ่านแล้วเลือกตอบดูนะคะ ว่าจะตอบข้อ หนึ่ง สอง หรือ สาม นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูครูหนุนเฉลยกันนะคะ มาดูกันค่ะ He didn't need to get up early the next day. เขา didn't need to แปลว่าไม่จำเป็นต้อง get up early ตื่นตอนเช้า เช้ามากๆค่ะ get up early the next day วันถัดไป แล้วก็มีเว้นเอาไว้ให้เราเติมว่าจะใช้ but ที่แปลว่าแต่ หรือว่า because ที่แปลว่าเพราะว่า so ที่แปลว่าดังนั้น ต้องมาดูประโยคถัดมาค่ะ He watched the late night film. เขาไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าตรู่วันถัดไป so ดังนั้น เขาจึงดูหนังรอบดึกได้ He watched the late night film. ความหมายประมาณนี้ค่ะ ก็เลยใช้ because ไม่ได้ ส่วน but เนี่ยมันจะต้องเป็นความหมายขัดแย้งกัน อันนี้มันก็คล้อยตามกันนะคะ ก็ไม่ต้องตื่นเช้าไง ก็เลยดูหนังรอบดึกได้ ก็เลยใช้ so อะค่ะ คำศัพท์สำคัญมากใช่ไหมคะ มาสะสมคำศัพท์กันค่ะ คำแรกนะคะคำว่า need to แปลว่าจำเป็นต้อง ลองออกเสียงตามไปด้วยก็ดีนะคะ จดลงสมุดไว้เลยก็ดี คำศัพท์เนี่ยใช้ได้ทั้งเรื่องการสอบ การพูด การฟังต่างๆนะคะ อ่ะคำต่อมาค่ะ get up early ตื่นเช้าเช้าตื่นเช้าตรู่เลยอะค่ะ The next day next day วันถัดไป The late night film หนังรอบดึก but แต่ because เพราะว่า so ดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษอยากเรียนภาษาอังกฤษนะคะปีนี้ฉันตั้งใจแล้วว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษครูหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ ถ้าสนใจก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ กดตรงนั้นมาสอบถามหรือว่าสมัครได้เลยค่ะครูหนุนมักจะลงคำศัพท์ข้อสอบหรือคำถามต่างๆ เอาไว้ที่ช่องสีฟ้านะคะ ไปดูกันได้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้าบาย